พี่ดี้ตอกหน้าอุ๊งอิ๊งจัด Soft Power ผลาญเงินภาษีทำคนไทยอายทั้งประเทศ พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนะคะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวนะคะบอกว่าเสียภาษีหนักมากเพื่อเอาไปให้เด็กๆเนี่ยเล่นอะไรกันเสียดายเงินก็เสียดายแต่รู้สึกอายมากกว่านั้นแฮชแท็กไม่น่าเชื่อแฮชแท็กอยากมีสิทธิ์เลือกได้ว่าเสียภาษีไปให้ส่วนไหนของชาตินะคะซึ่งก็เรียกว่าทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์ของพี่ดี้นะคะบอกว่าเห็นด้วยกับพี่ดี้ค่ะคนทำของที่ชาวต่างชาติติดกันงอมแงมเนี่ยไม่มีใครลงขอตัวไม่ยุ่งบ้องแบ้วอย่างไรให้โลกจารึก Soft Power จุดๆน่าจะไม่ใช่แค่อำนาจละมุนแต่น่าจะถึงขั้นเละเลยทีเดียวนะคะบางคนก็บอกว่าทั้งโกรธทั้งอาย soft brain ที่สุดทำไมถึงรู้สึกอายยังไงก็ไม่รู้และสงกรานต์เนี่ยเราจะเจออะไรนี่ จากกรณีเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะได้กล่าวถึงกรณีที่มีการเตรียมงบประมาณผลักดัน Soft Power กว่า ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทว่าหลังจากผ่านการพิจารณาของชุดขับเคลื่อน Soft Power ที่ตนเนี่ยเป็นประธานแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็จะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power ชุดใหญ่ที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานก่อนจะพิจารณาเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งก็คาดว่างบเนี่ยจะเสร็จสิ้นในเดือนพฤษภาคมปีนี้นะคะสำหรับงบประมาณที่ตั้งไว้นะคะ ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนั้นเนี่ยจะนำไปในสิบเอ็ด อุตสาหกรรม Soft Power นะคะโดยไม่ได้มีการของงบประมาณเพิ่มเนื่องจากเป็นงบที่มีอยู่ในแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวเลขที่รัฐบาลเนี่ยคิดขึ้นมาแต่เป็นงบประมาณที่มาจากผู้รู้จริงในแต่ละสาขานั้นนั่นก็คือภาคเอกชนค่ะแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็เป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวกอีกทั้งภาคเอกชนนะคะยังมีความตั้งใจทำและระมัดระวังเรื่องการใช้งบประมาณอยู่แล้วนะคะส่วนการพิจารณาปรับลดวงเงินนะคะงบประมาณลงหรือไม่เนี่ยต้องรอดูนะว่าคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยจะเห็นควรอย่างไรแต่เมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเราก็รับฟังแล้วก็ดีใจที่ทุกคนเนี่ยให้ความสนใจกับ สิบเอ็ด อุตสาหกรรม Soft Power เพราะมีความหลากหลายนะคะแล้วก็เมื่อมีคนสนใจเชื่อว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้นะต้องแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะโดยงบประมาณเนี่ยที่จะดึงมาเนี่ยจากกระทรวงหลักๆก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงพาณิชย์กระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นงบที่อยู่ในแต่ละกระทรวงอยู่แล้วแล้วก็นำมาจัดแจงว่าจะนำไปดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะที่เป็นประเด็นฮือฮาก็คือจากกรณีที่ภาครัฐนะคะโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ออกมาแถลงนะคะว่ามีการเปิดตัวโครงการ Thailand Soft Power X Guinness World Record Challenge นะคะนำเสนอ Soft Power ห้า เอฟ ของไทยนะคะก็คือได้แก่ Food ก็คืออาหารแฟชั่นก็คือการออกแบบแฟชั่นไทยนะคะแล้วก็ฟิล์มภาพยนตร์แล้วก็ Fight ก็คือมวยไทยแล้วก็ Festival นะคะก็เป็นเทศกาลประเพณีต่างๆนะคะเพื่อขานรับนโยบาย Soft Power ซึ่งก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะการท่องเที่ยวเนี่ยได้ร่วมกับ Guinness World Record นะคะจัดการแข่งขันใน ห้า หัวข้อที่สุดของโลกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะะเริ่มจากหนึ่งนะคะ ใส่นวมต่อยลูกโป่งแตกมากที่สุดในหนึ่งนาทีนะคะสองใส่กางเกงช้างเยอะที่สุดในหนึ่งนาทีสามกินสตรีทฟู้ดก็คือปาท่องโก๋นะคะมากที่สุดในหนึ่งนาทีสี่ใส่หน้ากากนะซึ่งเป็นหน้ากากผีตาโขนมากที่สุดในหนึ่งนาทีแล้วก็สุดท้ายค่ะกินป๊อปคอร์นได้เยอะที่สุดในหนึ่งนาทีนะซึ่งแบบหลายคนก็เอ๊ะล่ะค่ะว่าเฮ้ยทำไปเพื่ออะไรนะคะซึ่งการแข่งขันแต่ละรายการนะก็ได้มีการเลือกเอาสินค้าท่องเที่ยวแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมานำเสนอนะคะอาทิเช่นปาท่องโก๋เนี่ยก็ติดอันดับหนึ่งในห้าขนมสตรีทฟู้ดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกนะคะต่อมาค่ะกางเกงช้างนะเขาบอกว่าก็เป็นที่รู้จักและก็เป็นของฝากยอดนิยมในกลุ่มของนักท่องเที่ยวต่างชาติมวยไทยเนี่ยก็เป็นกีฬานะซึ่งมีชื่อเสียงในระดับโลกแล้วก็เทศกาลผีตาโขนนะซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมเฉพาะถิ่นนะที่ได้รับความสนใจมากนะจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะแต่ล่าสุดค่ะพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าเสียภาษีหนักมากเพื่อเอาไปให้เด็กๆเนี่ยเล่นอะไรกันเสียดายเงินก็เสียดายแต่รู้สึกอายมากกว่านั้นนะคะแล้วก็แฮชแท็กไม่น่าเชื่อแฮชแท็กอยากมีสิทธิ์เลือกได้ว่าเสียภาษีไปเนี่ยให้ส่วนไหนของชาตินะคะก็เรียกว่าทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะอาทิเช่นบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันเกิดจากพื้นฐานความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติและเป็นความรู้สึกดีต่อมาเนี่ยพัฒนาเป็นความชอบแล้วก็สุดท้ายก็คือขึ้นสู่ระดับความประทับใจไม่ใช่ยัดเยียดสร้างสรรค์บ้าๆบอๆให้ใครต่อใครแล้วก็บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์เห็นแล้วก็ตลกแล้วก็เสียดายเงินครับเห็นคนบอกไม่นึกว่าจะเป็นเรื่องจริง Real Sad Power แล้วก็บอกว่าชะตากรรมนะคะแล้วเขาบอกว่าเห็นด้วยกับพี่ดี้ค่ะคนทำของที่ชาวต่างชาติติดกันงอมแงมเนี่ยไม่มีใครลงขอตัวไม่ยุ่งบ้องแบ้วอย่างไรให้โลกเนี่ยจารึกซอฟต์พาวเวอร์จุดๆน่าจะไม่ใช่แค่อำนาจละมุนแต่น่าจะถึงขั้นเละเลยทีเดียวนะคะบางคนก็บอกว่าทั้งโกรธทั้งอาย soft brain ที่สุดนะคะทำไมรู้สึกอายยังไงก็ไม่รู้และสงกรานต์นี้เราจะเจอกับอะไรคนคิดเนี่ยน่าจะชอบดูทีวีแชมเปี้ยนหรือเปล่าคะแต่ก็มีคนนะบอกว่าขอเสนอนะคะหนึ่งเนี่ยทอผ้าไหมสวยแล้วก็ยาวที่สุดสองกินส้มตำปลาย่างนะคะบางคนก็บอกว่าน่าเศร้าใจจริงๆนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งดราม่าที่มาแรงมากๆนะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะหรือในวันงานเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวหรือมีความคืบหน้ายังไงนะเดี๋ยวทาง The Critic เราเนี่ยจะนำมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งค่ะ